สบายดีเพื่อนๆ สบายดีทุกๆคน มามื้อนี้มากินอันนะ กิน ข้อยซื้อนี่เด้พวกเจ้า ข้อยซื้อบักหมี่มา ข้อยปาดออกนี่ ข้อยซื้อบักหมี่มาเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่เด้ เป็นตาแซ่บอยู่บ่ บักหมี่ แล้วข้อยก็ซื้อสีดามา สิกินส้มสีดาหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ หน่วยใหญ่ที่ข้อยปาดออกแล้วนี่เด้ หน่วยหนึ่ง พาวหนึ่ง 4 ดอล 99 พวกเจ้า นี่เด้ บักสีดา โอ้ มันอยากสุกแล้วหน่วยนี้เนาะ ก็สิมากินอัน ข้อยเฮ็ดแจ่ว แจ่วเกลือเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่เด้ แจ่วเกลือ ใส่น้ำตาล แป้งนัว บักพริก แล้วข้อยโรยอันข้าวคั่วลงหน่อยหนึ่ง มา มากิน มา กินนำกันมา โอ้ย ผมนาง ตายละ หน่วยนี้คือว่าอยากสุกแล้วพวกเจ้า มันสิแซ่บอยู่แล้วนะ ส้มได้ใจ หน่วยใหญ่คักพวกเจ้า แจ่วก็แซ่บๆ พวกเจ้า หน้าข้อยเป็นอันนี้เนาะ อ้วนขึ้นหลายพวกเจ้า ข้อยอ้วน อ้วน ข้อยบ่กล้าไปไสเลยนี่ <laughs> หน้าม้าก็บ่เซิงกัน <laughs> ตายละ นางเอกหมอลำเรื่องเป็นอันนี้บัดนี้ แจ่วเกลือแล้วพวกเจ้าเด้อ แซ่บๆ วันนี้อยากสุกอะ พาวหนึ่ง 4 ดอล 99 พวกเจ้า มากินนำกัน แซ่บ บ่ค่อยปาดมาพวกเจ้า ส้มๆ หวานๆ พวกเจ้า พอดี พอดีกิน ข้อยอ้วนหลายเด้อพวกเจ้าเด้อ อ้วนอีหลีอะหลอว่านั่นเด้อ มาสิซีมหมากมี่ให้เบิ่งเนาะพวกเจ้าเนาะ หมากมี่นี่บ่อยากสุกปานใดอ่ะ พอดีแซ่บเด้อล่ะ แมงมี่มาตอมหมากไม้ เห็นหมากไม้บ่ได้เด้อพวกเจ้า แมงมี่นี่ พอดีแซ่บพวกเจ้า มันบ่สุกแต่มันหวานอยู่เด้อพวกเจ้าเด้อ บ่สุกแต่หวานอยู่เด้อนะ หวานอยู่ บ่สุกหลายแต่หวานหมากมี่เนี่ย กินนำกัน กินนำข่อยเด้อเจ้าเด้อ ในมันก็กินเป็นเด้อพวกเจ้า เฮาเอาไปต้ม แล้วในมันเนี่ย พ่อข้อยเคยเฮ็ดให้กินตอนข้อยยังน้อยๆ เนาะ เพิ่นสิโฮมในมันไว้หลายๆ เพิ่นเอาไปต้ม แซ่บมันพวกเจ้า เพิ่นไปซื้อเขียบกุ้งมา ถุงหนึ่ง 2 ดอล 99 เซนต์ พอดี 3 ดอลปลายเนาะพวกเจ้า เขียบกุ้ง แซ่บอยู่ เฮากินกับอัน ยำกินเล่นบ่ หรือก็กินกับส้มตอกส้มตำก็แซ่บอยู่เด้อพวกเจ้า เขียบกุ้งอันนี้ โอ้ ไง่บ่ออกอันนี้ กินบักทุเรียนกับบักมี่นี่ ข้อยลืมไง่ ไง่ออกมาปะไว้ก่อนนะพวกเจ้าเนาะ กินยากเลย ยังสิมาตามสัญญาเด้อพวกเจ้าเด้อ มื้อหน้าข้อยร้องเพลงให้ฟัง โอเค นี่ข้อยตุ้ยหลายบ่มีแฮง <laughs> ขอจ่อยลงก่อนหน่อยหนึ่ง <laughs> ช่วงโควิดนี่ขึ้นนะพวกเจ้า 16 พาวข้อยขึ้นนะ ธรรมดาข้อยสิมีอยู่แต่ 112 พาว 113 พาวพวกเจ้า เดี๋ยวนี้ข้อย 130 พาวแล้ว ตั้งแต่บักโควิดเฮ็ดนี่นะ ตั้งแต่อ้ายโควิดมายาม บ่ว่าบอกดอกเนาะ บ่สุภาพพวกเจ้า <laughs> เอิ้นอ้ายซะ บางเทื่อเพิ่นสิใจดี เพิ่นสิหนีไปเนาะ เฮาแฮ่งด่าแฮ่งแซ่งเพิ่นแฮ่งมา เพิ่นว่า เอา ข้อยสิฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะพวกเจ้าเนาะ พยายามผ่อนผันความกินหน่อยๆ นึง กินแค่นี้แล้วมาโชว์พวกเจ้าซื่อๆ ว่าข้อยซื้อสีดากับอันหมากนี่มากิน สีดาก็พอดีแซ่บเป๊ะพวกเจ้า หมากหมี้ก็พอดีแซ่บ สีดาหน่วยบักใหญ่ พาวหนึ่ง 4 ดอล 99 เนาะ ขอบใจทุกเม้นทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พวกเจ้าอยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดี ถืกเลขถืกหวย รวยลอตเตอรี่เด้อพวกเจ้าเด้อ โชคลาภโชคหมาน ผ่านพ้นจากโรคโควิดไปนำกัน บ๊ายบาย